สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้เป็นเรื่องของสมรรถภาพทางกายครับ ต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาต่อครับ สมรรถภาพเชิงทักษะปฏิบัตินะครับ การประสานสัมพันธ์ ความสามารถในการเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นกลมกลืน และมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นการทำงานประสานสอดคล้องกันระหว่างตา มือ เท้าครับ ส่วนต่อไปพลังกล้ามเนื้อ ความสามารถในการหดตัวของกล้ามเนื้อเพื่อการทำงานอย่างรวดเร็วเพียงครั้งเดียวนะครับ จังหวะเดียวเช่นการทุ่มน้ำหนักเป็นต้นครับ มีกิริยาตอบสนองก็คือระยะทางเวลาในร่างกายในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆรอบข้างครับ เช่น เสียง แสง สัมผัส กิจกรรมที่ทดสอบ เช่นครับ การหยุดเคลื่อนไหวเมื่อได้ยินเสียงนะครับ เป็นต้นนะครับหนึ่งครับ กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกายครับ การทดสอบสมรรถภาพทางกายมีการทดสอบหลายด้านครับ ซึ่งมีกิจกรรมที่จะใช้ทดสอบแต่ละด้านที่เหมาะสมกับนักเรียนเช่นครับ หนึ่ง วิ่ง ห้าสิบ เมตรครับ เพื่อทดสอบความเร็วนะครับ วิธีทดสอบก็คือ หนึ่ง ยืนหลังเส้นเริ่ม ให้ปลายเท้าข้างใดข้างหนึ่งชิดเส้น สอง ครับ เมื่อสัญญาณดังให้ออกวิ่งเต็มที่จนถึงเส้นชัยที่ระยะ ห้าสิบ เมตร สาม วิ่งสองรอบแล้วบันทึกเวลาที่ไวที่สุด หน่วยเป็นวินาทีครับ สอง ครับ ยืนกระโดดไกล ทดสอบพลังกล้ามเนื้อขา วิธีทดสอบก็คือ หนึ่ง ยืนด้วยปลายเท้าชิดเส้นเริ่ม สอง ครับ เหวี่ยงแขนทั้งสองข้างไปด้านหลัง พร้อมกับก้มตัวลง เพื่อได้ทักจังหวะให้เหวี่ยงแขนไปข้างหน้าอย่างเร็ว พร้อมกระโดดให้ลำตัวไปข้างหน้าให้ไกลที่สุด สาม ใช้ไม้วัดระยะจากเส้นเริ่ม ถึงจุดส้นเท้าลงบนพื้นไกลที่สุด ทำสองครั้งแล้วบันทึกระยะทางที่กระโดดได้ไกลที่สุด มีหน่วยเป็นเซนติเมตรครับ ต่อไปเป็นรายงานครับ ข้อที่หนึ่ง การทดสอบวิ่ง ห้าสิบ เมตร มีวิธีการอย่างไรครับ ตอบมาครับ ต่อไปข้อที่สองครับ ยืนกระโดดไกลมีวิธีการอย่างไร ตอบมาเช่นเดียวกันครับ ต่อไปข้อที่สามครับ การทดสอบสมรรถภาพมีประโยชน์อย่างไรครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ